สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสีนุ่น Channel นะคะ วันนี้ค่ะสีนุ่นจะมาเล่าประสบการณ์เนาะ แล้วก็อยากจะมาแนะนำน้องๆนะคะ ว่าน้องปีหนึ่งควรเตรียมอะไรเข้าหอบ้าง เย้นะคะ วันนี้เรามาในหมวดแบบว่า เออแบบต้อนรับน้องๆปีหนึ่งนะคะ หรือเด็กๆทุกคนที่เตรียมความพร้อมที่จะเข้ามหาลัยเนี่ย เออ ว่าเราจะต้องเตรียมของอะไรบ้างคะพี่เข้าหอเนี่ยหนูต้องมีอะไรบ้าง หนูต้องเตรียมอะไรไปบ้างไหมอะไรเงี้ยจากประสบการณ์ที่ไปอยู่หอในมานะคะ ก็ที่เขารีวิวไปเนาะ ก็เดี๋ยวแปะไว้ให้ข้างบนนะคะทุกคน
วันนี้ค่ะเราจะมาแบบมีสาระเลยว่าน้องปีหนึ่งนี่ควรเตรียมอะไรเข้าหอบ้างนะคะ เด็กๆ หรือว่าผู้ปกครองหรือใครที่เข้ามาฟังนะคะ ก็นำไปปรับใช้กับบุตรหลานหรือว่ากับตัวเองได้นะคะ โอเค น้องน้องปีหนึ่งเข้าหอใหม่ต้องเตรียมอะไรบ้างเนาะที่นู่นเลยอันดับแรกนะคะ
เตียงนอนนะคะ โดยปกติเนี่ยเขาจะมีเอ่อฟูกให้เราเขาเรียกเป็นฟูกใช่ไหม แต่เขาจะไม่มีผ้าปู ถ้าจะเป็นถ้าจะเป็นหอในนะ แบบอิงอิงจากหออินเตอร์นะคะทุกคน อันนี้อีดีไว้ว่าอิงจากหออินเตอร์นะคะ จะมีเอ่อแค่ฟูกให้ แล้วก็เตียงที่เราต้องเตรียมก็จะมีผ้าปู ผ้าห่ม หมอน ปลอกหมอน แล้วก็หมอนข้างนะคะ ทีนี้ก็เพิ่มตุ๊กตาใดๆเข้าไปนะคะ เราต้องเตรียมไปประมาณนี้นะคะ แต่ว่าหอนอกเหรอ จากถามเพื่อนๆมาก็เขาจะมีแต่ฟูกให้เหมือนกัน ผ้าปูที่นอน ปลอกหมอนใดๆนะคะ เราก็เตรียมเองเหมือนกันนะคะทุกคน มาโหมดเตียงนอนผ่านไปนะคะ มาที่ตู้เสื้อผ้า
ตู้เสื้อผ้านี่จากสังเกตมาเนี่ยมันจะเป็นตู้ที่แบ่งให้แบบเขาแบบทำเผื่อแบบถ้าห้องนั้นอยู่สองคนก็จะแบ่งให้สองฝั่ง ก็เหมือนของสีนุ่นก็จะเป็นสองตู้เนาะโอเคเราก็จะมีเราต้องเอาเสื้อผ้าเรามาเราก็คิดว่าเราจะใส่เยอะขนาดไหนเพราะว่าเราต้องคิดว่าในอนาคตเราต้องเอฟไปเรื่อยแน่ๆเออเหมือนพี่เอาไปตอนแรกก็แบบเยอะงงว่าไปเยอะทำไมอะไรเนี่ยบางตัวก็ไม่ได้ใส่ก็พยายามขนกลับบ้านแต่อยู่นั่นก็เอฟไปเรื่อยเอออันนี้อย่าหาทำนะคะ
ก็ตู้เสื้อผ้าเนี่ยต้องมีไม้แขวนนะคะ แล้วก็มีราวตากผ้า เพราะว่าเนี่ยหออินเตอร์นี่มันจะมีที่ให้ตากอยู่แต่มันสูง แล้วมันก็แบบ ใส่มันใหญ่กว่าไม้แขวนเสื้อ เออ ดีนะที่พี่อ่ะก็คือซื้อราวตากผ้าไปประกอบเองที่นู่นนะคะ ก็ถือว่าดีเหมือนกัน เพราะว่า มันไม่พออ่ะ เพราะว่าที่ตากให้เขาอาจจะมีให้เราน้อยนิดเดียวนะคะทางที่ดีเราควรซื้อราวตากผ้าไปด้วยแบบอันเล็กหรืออะไรอย่างงี้ก็ได้
Okay.
แล้วก็จะมีไม้แขวน ไม้แขวนผ้านี่ต้องเอาไปที่หนีบ เออ แล้วก็ที่หนีบผ้านะคะ ตะกร้าผ้า เตารีด โต๊ะรีดผ้า โต๊ะรีดผ้าของที่นู่นเนี่ย จะเป็นโต๊ะรีดผ้าที่แบบเป็นนั่งเอา เพราะว่าส่วนมากจะรีดแต่เสื้อนักศึกษา <laughs> เออก็ไม่ค่อยได้รีดนะคะ จะมีแค่รีดเสื้อนักศึกษาเนาะ เตารีดก็ไม่ได้ซื้อแบบแพงอะไรมาก ซื้อแบบ สี่ห้าร้อยไม่ถึงพันเนี่ยก็โอเคนะ ก็ใช้ได้ดี เพราะเราไม่ได้ใช้งานหนัก ไม่ได้รีดอะไรเยอะ เออ ในส่วนสีนุ่นนะเอาไปแค่นี้เนาะ มาต่อมาก็จะเป็นถุงเท้ารองเท้านะคะ ถุงเท้ารองเท้าแล้วก็ต้องมีชั้นวางรองเท้าด้วย เดี๋ยวจะเป็นกล่องก็ได้
ถ้าเราอยู่คนเดียวเนี่ยเราก็เป็นชั้นหรือเป็นกล่องแต่วางไว้หน้าห้องอ่ะซึ่งไม่แนะนำมันดูจะเกะกะคนอื่น แล้วก็อาจจะโดนขโมยได้นะ เอาไว้ในห้องดีกว่าปลอดภัยสุดแล้ว แล้วก็ไปซื้อชั้นมาก็ซื้อชั้นซื้อมาจาก ดี ไอ วาย เออตอนนั้นแค่ เก้าสิบเก้า บาทเองมันจะเป็น ประมาณสี่ชั้นใส่ได้ชั้นละสองคู่ก็โอเคนะคะ แต่ถ้าเกิดใครกลัวฝุ่นกลัวอะไรก็ใส่เป็นกล่องอืมใส่กล่องกล่องกล่องที่สั่งใน Shopee อ่ะเออมันก็ไม่แพงนะนี่ลองซื้อได้นะคะสำหรับโหมดเอ่อตู้เสื้อผ้าเสื้อผ้าเรื่องรองเท้าใดๆนะคะ
ต่อมามาโหมดโต๊ะหนังสือ โต๊ะหนังสือเขาก็จะมีแค่โต๊ะให้เราอย่างเดียวนะคะ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมไปเลยก็คือ เอ่อ โคมไฟ ปลั๊กไฟ ปลั๊กไฟนี่ขาดไม่ได้เลย ไม่มีให้เลย เราต้องเตรียมปลั๊ก เอ้ย เราต้องเตรียมปลั๊กไฟไปนะ ก็จะมีพวกปากกาดินสออะไรอย่างนี้เราไปซื้อเอาข้างหน้าก็ได้ แต่ว่าถ้าเรามีเยอะอยู่แล้วเราเตรียมไปเองเลยนะคะ เพราะว่าอยู่มอมันก็มีที่ให้ซื้อเยอะแน่นอนนะคะ เด็กๆก็จะไม่ต้องเหนื่อยขนไปมากนะคะ แล้วก็จะมีพวกสมุดจดแฟ้มอะไรเงี้ย โอ้ เดี๋ยวก็จะมีมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็หนังสือที่เราอ่านประจำเนาะขนไปเลย แล้วก็จะมีแบบพวกโน้ตบุ๊กคอมพิวเตอร์
Okay.
iPad อะไรเงี้ย เราก็ค่อยจัดให้มันแบบดูสบายหูสบายตาสำหรับเราเนาะ ใช่ ก็จะประมาณนี้นะคะ
ตรงหนังสือก็จะมีเท่านี้บางคนก็อาจจะชอบมีต้นไม้วางไว้อยู่ต้นเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยเพื่ออ่านหนังสือเสร็จก็จะได้ดูน้องแบบสบายตาอะไรเงี้ยก็มีนะคะแล้วควรจะมีตารางเรียนเราว่าเรียนอะไรบ้างนะคะเราควรจัดว่าเออตารางเรียนเราใดๆให้เห็นอยู่แล้วก็กิจกรรมที่เราจะทำต่อไปต่อไปนี้นะคะอะไรประมาณนี้เนาะ
ไปหมวดต่อไปเลยค่ะ ก็จะเป็นโหมดห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำเนี่ยสมมติว่าเราต้องมีเลยก็คือ สบู่ครีมอาบน้ำ เอ่อ แชมพูครีมนวดแปรงสีฟันยาสีฟันผ้าเช็ดตัวเป็นน้ำยาล้างห้องน้ำเนี่ย เป็นเรื่องทั่วไปที่เราต้องมี เอ่อ อาจจะแชร์กับเมดก็ได้ว่า เออ เนี่ย เดี๋ยวเราเดือนนี้เราซื้อน้ำยาล้างห้องน้ำนะ เมดซื้อแปรงไหม อะไรเงี้ย เออ มันก็จะมีแปรงขัดห้องน้ำ น้ำยาล้างห้องน้ำ แปรงขัดโถส้วม ใช่ เราก็ต้องรักษาความสะอาดด้วยกัน ถ้าเราอยู่คนเดียวเราก็ เออ เราต้องซื้อเองทั้งหมดนะคะ <chuckles> อ่ะ ก็จะประมาณนี้ แล้วควรมีเป็นตะกร้า ถ้าเราอยู่กับเมีย เป็นตะกร้าใส่เลยพวกสบู่แชมพูครีมอาบน้ำอะ ใส่ไว้มันจะได้เป็นสัดส่วน
เป็นตะกร้าก็จะเป็นคนละฝั่งมันก็จะดูเป็นระเบียบมากขึ้นแล้วก็ดูไปเลยว่าอันนี้ของใครนี่ของเมดอันนี้ของเราอะไรประมาณนี้มันก็จะเป็นสัดส่วนนะคะเด็กๆ
มาหมวดครัวนะคะ ครัวบางห้องบางหอเนี่ย เหมือนหอเพื่อนที่นู่นเนี่ยจะมีแต่ระเบียงให้ แต่ว่าแบบมีตู้เย็นให้อะไรเงี้ย ราคา สองพันเจ็ดร้อย ใดๆ อะไรประมาณนี้เนาะ ก็ อืม ครัวบางห้องก็จะไม่มีซิงค์ แต่ว่าที่ซีนุ่นอยู่มาเป็นหออินเตอร์ก็มีซิงค์ล้างจานให้ อันนี้ซีนุ่นชอบมากเพราะเป็นคนชอบล้างจาน <chuckles> ก็มีซิงค์ล้างจานให้มันก็โอเคนะคะ
เออถ้าถ้าเราจะทำแบบว่าอาหารกินเองบ้างแบบสายประหยัดเนาะแบบเราอยากประหยัดหรือว่าเราชอบทำอาหารซึ่งเป็นทางสายประหยัดนะคะแล้วก็ชอบทำอาหารมีบางชอบเป็นบ้านะคะชอบชอบทำทำไปกินตอนเที่ยงอะไรอย่างนี้ก็จะมีเตรียมไปเลยแบบพวกเออ
หม้อหุงข้าว ถ้วยจานชามช้อนตะหลิว ตะเกียบใดๆแบบเครื่องแบบขนไปเยอะมากเครื่องใช้ไฟฟ้ามีทุกหม้อหม้ออบลมร้อนเอ่อแล้วก็มีหม้อหุงข้าวมีกาน้ำร้อนแล้วก็มีเออหม้อทอดไร้น้ำมันเออแล้วมีเยอะมากแล้วมาใช้ก็ใช้กันแล้วก็จะมีกระทะกระทะไฟฟ้าอันนี้ใช้ดีมากนะคะต้องซื้อตอนนั้นสองร้อยเก้าสิบเก้าเองจะเป็นสีเนี่ยอันเล็กๆใช้สามปีละมันเป็นของไทยผลิตนี่แหละรู้สึกว่าเออทำไมใช้ดีจังจนตอนนี้ยังใช้ได้อยู่นะคนยังร้อนร้อนเร็วอะไรใช้ดีมากนะคะเดี๋ยวเขาขึ้นรูปให้ดูนะคะจะขึ้นให้ตรงนี้โอเคก็แบบใช้ดีมาก
น้องแบบถูกนะ สองร้อยเก้าสิบเก้า เออ ตอนนั้นซื้ออยู่ร้านปอซุปเปอร์นะคะ ตอนนั้นแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้มีไหม เพราะซื้อสามปีที่แล้ว แล้วซื้อแบบ เออ มันมาใช้คุ้มจังเราตอนแรกเรากะซื้อมาก็แบบ เออ ถ้ามันเสียก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็ราคาประมาณนี้แหละ เออ ของถูกและดีมีอยู่จริง อันนี้ อันนี้ เออ หม้อไฟฟ้านะคะ อันนี้ อันนี้ถูกแล้วก็ดีนะคะ
จะมีถ้วยจานชามเอ่อช้อนส้อมตะเกียบแก้วน้ำ
แก้วน้ำเราก็พกไป ถ้าเราไม่ยกขวดเราพกแก้ว เออซิรุ่นก็พก พกแก้วไป แต่ว่าหลังๆยกขวดเพราะกินอยู่คนเดียวนะคะ ก็เพราะว่าเราก็ซื้อน้ำ เพราะมันเป็นแพ็คๆเรากินคนเดียวซื้อทิ้งขวดอะไรอย่างงี้เนาะ มันก็ไม่ค่อย แต่ถ้าใครมีแบบแก้วอะไรเงี้ย ก็เอาแก้วไปด้วยนะคะ
แล้วก็จะมีดเออพวกมีดทำครัวพวกเขียงมีดนี่ฉันเอาไปแค่อันเดียวเพราะมีดก็ใช้ปอกใช้อะไรนั่นนี่แล้วก็มีเขียงเขียงไปซื้อทุกอย่างยี่สิบนะคะแบบเราก็ใช้แค่นั้นถ้าเกิดใครที่คิดว่าจะไม่ทำครัวเลยไม่หุงข้าวไม่ทำอะไรเองซื้อกินดีกว่าก็ถูกเหมือนกันใช่
ถ้าอยู่คอมเพลนี้ถูก ยี่สิบห้าสามสิบ ก็อิ่มแล้วนะคะ ถ้าเราแบบขยันออกไปเนาะ บางทีมันจะมีอารมณ์แบบขี้เกียจไง ก็ อืม ไม่ไปหรอก นั่นนี่นอนกินมาม่าใดๆ อารมณ์เด็กหอมันก็จะแบบ อืม ไม่อยากออกไปมันแดดใกล้ๆ มันใกล้ๆเองนะ แต่ว่าเรารู้สึกว่ามันไกลใช่ไหมคะ เราขี้เกียจ แล้วเราหิวมากจริงเราก็จะไปซื้อเองนะคะทุกคน ก็นั่นก็เล่าประสบการณ์ให้ฟังด้วยเนาะ ก็เป็นแบบ ซิรุ่นว่าสิ่งที่แบบควรเตรียมไปจริงๆนะ ควรมีเลยก็คือการน้ำร้อน การน้ำร้อน ไม่ควรที่จะขาดเลยเพราะว่าต้มกินกาแฟเอย โอวัลตินเอย เนวิต้าเอย ใดๆ ต้มมาม่ารอบดึกได้อีก การน้ำร้อนคือสำคัญมากบาง เพราะว่าห้องเขาไม่มีให้อยู่แล้ว เราต้องพกไปเอง เพราะแบบที่มันร้อนเร็วๆอ่ะ เออ อันนี้ก็ใช้ดี ซึ่งก็ซื้อประมาณตอนนั้น สี่ร้อยกว่าบาท ก็ใช้ดีเหมือนกันนะคะ ก็เป็นแบบ เออ เดี๋ยวเขาขึ้นรูปให้ตรงนี้ <laughs> นะคะ อืม ก็จะประมาณนี้เนาะ สิ่งที่ควรมีจริงๆก็คือการน้ำร้อนนะคะ เดี๋ยวถ้าใครจะไม่ทำครัวไม่ทำอะไรก็มีการน้ำร้อนไว้ก็อุ่นใจเหมือนกันนะ
หุงข้าวกระติกน้ำร้อนจานเอ่อสำหรับถ้วยชามมีดจานแก้วกล่องน้ำยาล้างจานนะคะพอน้ำยาล้างจานแล้วก็น้ำยาล้างแก้วถ้าเราพกไปนะคะต่อมาก็จะเป็นพวกยาก็จะเป็นยาพารายาแก้ปวดยาแก้ปวดท้องพวกเอ่อกระต่ายบินพวกสำหรับยาแก้แพ้อะไรประมาณนี้แล้วก็ยาดมยาดมนี่คือพกตลอดนะคะมีเพื่อนแบบติดยาดมมากพกเรียนสอบอะไรพกยาดมติดยาดมนะคะอันนี้ก็ถ้าใครแบบดมแก้ปวดหัวก็โอเคนะต่อมานะคะจะเป็นเรื่องการเรียนอะไรของเราเนาะก็จะมีโต๊ะญี่ปุ่นบางคนชอบนั่งแบบเขียนอะไรนี้ใช่ไหมโต๊ะญี่ปุ่นนะคะก็สำคัญเพราะไม่มีให้แน่นอนพกไปเลยค่ะชั้นวางหนังสือเออถ้าเราแบบคิดว่าวางโต๊ะโต๊ะเยอะเราอาจจะงงสับสนเอา ชั้นวางหนังสือไปด้วยนะคะ ก็จะมีโคมไฟปากกาดินสอยางลบลิควิดไฮไลท์ปากกาสมุด ถ้าใช้ iPad ก็ไม่ค่อยจะได้ใช้สมุดเท่าไหร่เนาะ ก็จะเป็นกระดาษรายงาน เออ อันนี้ของมหาลัยก็จะมีกระดาษรายงานของมหาลัยขายนะ เออ ที่ขีดเส้นใช้ส่งอาจารย์อะไรอย่างงี้ ก็ไม่แพง สิบหก บาทก็ได้ตั้งเยอะนะคะ ไปซื้อได้ที่คอมเพล็กซ์นะคะเด็กๆ โอเค ก็จะเป็นชั้นใส่เอกสาร กล่องใส่เอกสาร แฟ้ม กระเป๋านะคะ ประมาณนี้เราต้องของเยอะจริงๆนะ ต่อมาแบบพวก เอ่อ เครื่องสำอางนี้ก็แล้วแต่เด็กๆเลยว่าจะเอาอะไรบ้างนะคะ ต่อมาก็จะเป็นเสื้อผ้าที่เราต้องมีเลย ชุดนักศึกษา อืม ชุดลำลอง เอ่อ ชุดชั้นใน รองเท้าแตะ รองเท้าคัชชู รองเท้าผ้าใบ แล้วก็ถุงเท้า
เออรองเท้าคัชชูเนี่ยมันอาจจะแล้วแต่สาขาแต่คณะเนาะว่าจะได้ใส่ตอนไหนแต่ฉันใส่ตอนเอ่อปีสามใส่ครั้งเดียว แล้วก็ใส่ตอนฝึกเอ่อภาษาอังกฤษเนี่ยค่ะจะได้ใส่เนาะก็จะประมาณนี้รองเท้าแตะแต่รองเท้าผ้าใบเนี่ยหลายคนอาจจะมีหลายคู่ไงซึ่งก็ยังมีหลายคู่เลยแบบขนมาเฮ้ยทำไมเยอะขนาดนี้วะซื้อซื้อเพิ่มเรื่อยๆอย่าหาทำนะคะก็จะประมาณนี้รองเท้าแตะคือขาดไม่ได้นะ
ต่อมาก็จะทำความสะอาดห้องนะคะ จะมีไม้กวาดไม้ถูพื้น ถุงดำ ถังขยะผ้าขี้ริ้วนะคะ แล้วก็พรมเช็ดเท้า อืม ต่อมาพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าเนาะ เออ ไฟฉาย ไฟฉายนี้ควรมี แต่ว่าเดี๋ยวนี้เราก็ใช้โทรศัพท์ ไฟฉายจากโทรศัพท์ได้เนาะ แต่ว่าเผื่อแบตหมดเลยเราก็เผื่อฉุกเฉินเราก็เตรียมไปด้วยได้นะคะ ไดร์เป่าผม ใช่ ผู้หญิงอะ ไดร์เป่าผมซึ่งก็พกไป แล้วก็ที่ม้วนลอนนะคะ
ถ้ามีโอกาสได้รีวิวนะคะที่ม้วนผมอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะแปะให้ทุกคนได้ดูนะคะว่าเออนุ่นแบบไดไม่ใช่นุ่นไดผมเสร็จแล้วก็ ม้วนผมแค่นี้แล้วก็ไปเรียนบางวันก็จะมีอารมณ์แบบอยากเป็นสาวผมลอนไปเรียนอะไรอย่างงี้นะคะเดี๋ยวเขามีโอกาสเดี๋ยวเขาจะทำคลิปให้ดูเนาะ
ม
อันนี้ทริคเสริมนะที่นุ่นแบบ เออเข้าหอตอนแรกก็จะมีพระนะคะ ไม่ใช่พระเป็นพระเอ่อตัวเป็นๆนะเป็นแบบรูปพระนะคะไปติดบนหัวนอนเพื่อแบบความสะดวกสบายใจของเรานะคะเราชาวพุทธเนาะแม่ก็แบบเอ้ยเนี่ย สอนให้น้องก็ขันห้าสักหน่อยดูกล่าวเพื่อนกล่าวว่าแบบเนี่ยมาขออยู่นั่นนี่ให้ดูแลรักษาอะไรเงี้ยเป็นความเชื่อนะคะที่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะก็ขึ้นขันห้าไหว้เลยแบบสวดมนต์ว่าแบบเนี่ยมาขอให้ได้เจอนี่แบบไม่เชื่อก็ห้ามลบหลู่เนาะบางห้องเพื่อนก็เจอดีนะคะบางหอเพื่อนก็เจอดีอันนี้ขออุบไว้เนาะหอแถวหลังมอแถวกลางมันมีหมดนะคะหออินเตอร์ก็ใช่ว่าจะไม่มีนะคะแต่ห้องที่จะอยู่ไม่มีนะคะเพราะว่าเออไม่รู้ว่าไม่มีเซนหรือว่าอะไรเนาะก็ไม่มีนะคะก็รู้สึกอยู่แล้วก็นอนหลับฝันดีทุกคืนนะคะไม่เคยฝันร้ายเลยพระนะคะก็จะเป็นรูปพระหรือพระพุทธรูปหรือพระเล็กๆอ่ะเออหรือพระที่เราห้อยอะไรประมาณนี้เนาะก็ไปไว้หัวเตียงให้นอนให้เราแบบฝันดีอะไรอย่างนี้นะคะทุกคนก็จะมีแบบ สิ่งที่เรานับถือแล้วแต่คนเนาะนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะแล้วที่สำคัญนี่ก็คือมีทิชชู่อย่างทิชชู่นี่แบบ ขาดไม่ได้เลยทิชชู่นี่คือสิ่งสำคัญมากนะคะสำหรับที่
เดี๋ยวเราจะไปหมดต่อไปกันเลยต่อมาจะเป็นอุปกรณ์ทำความสะอาด อืม ก็จะมีไม้กวาด ไม้ถูพื้น ถังขยะ ถุงขยะ พรมเช็ดเท้า ผ้าเช็ดโต๊ะ
เออผ้าเช็ดโต๊ะจนไม่เอาไป เอาเสื้อที่ไม่ค่อยได้ใช้ใช้เช็ดโต๊ะเลยค่ะ <laughs> เออก็ใช้เนาะแบบเราก็ควรเตรียมไปทุกคนแล้วก็จะมีพรมเช็ดเท้าด้วยเพราะมันจะฝุ่นแล้วเท้าเปื้อนเอาไว้ใต้เตียงก่อนขึ้นเตียงอะไรอย่างนี้ด้วยนะคะก็จะประมาณนี้เนาะ
ก็พวก ผงซักฟอก เอ่อ ไฮเตอร์ น้ำยาล้างจาน อะไรใดๆนี่มันเป็นของยิบย่อยมากนะคะ ก็ เราก็เตรียมไปด้วยเนาะ ถ้าไม่ใช้เราก็ถ้าคุณแม่ไปเยี่ยมไหนเราก็ค่อยฝากกลับ ซึ่งแบบถ้าแม่มาแบบหาตอนไหนก็คือเอาของกลับทยอยกลับตลอด แต่ตอนกลับมา ของก็เยอะเหมือนเดิมนะคะ ก็จะประมาณนี้ ผลแล้วของที่จำเป็นมากๆเนี่ย เงินค่ะ
แล้วของที่จำเป็นมากๆเนี่ยเงินค่ะ
เงิน เงินจำเป็นมากสุดเอา นะคะ แล้วก็จะมียารักษาโรคนะ ยารักษาโรคมันจะมีแบบ
พวกยาพาราอะไรเงี้ยควรมีไว้บางทีแบบมันจะมีวันที่เราปวดหัวปวดอะไรนั่นแหละจะออกกับเมดอยู่บางครั้งนะคะทีนี้เราก็เลยซื้อมาไว้เลยแบบซื้อพวกยาแก้ปวดอะไรอย่างงี้กินเวลาแบบปวดหัวเวลาฉุกเฉินมาปวดท้องปวดประจำเดือนอะไรอย่างงี้นะคะทุกคนเตรียมไว้เลยนะคะ ประมาณนี้ก็จะเออแล้วที่ที่เราควรมีก็คือรุ่นพี่ดีๆสักคนนะคะถ้าพี่เรารู้จักเนี่ยเราควรทักปรึกษาได้เลยนะว่าพี่คะอย่างนั้นอย่างนี้พี่คะนั่นนี่ตืดๆนะคะที่เรารู้จักแล้วก็ดีๆด้วยนะคะทุกคนถ้าเกิดน้องที่เข้ามาทักหาพี่ได้นะคะแต่พี่อาจจะช่วยน้องอะไรไม่ได้เยอะนะคะเพราะพี่ไม่มีรถนะคะไม่ได้เอารถไปนะคะบางทีแบบก็มีแบบน้องเรียนมาใช่ไหมแบบเออพี่ไปกินข้าวเป็นเพื่อนหน่อยพาแล้วผมผมไปกินข้าวหน่อยเออพี่พาไปได้นะแต่ว่าพี่จะเดินไปรับ นะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ อันนี้หยอกๆนะคะ
ต่อมาก็จะเป็นอุปกรณ์โต๊ะเครื่องแป้งนะคะ ก็จะพวกครีม พวก เอ่อ เครื่องสำอางเราใดๆเนาะ ประมาณนี้ บาง บางห้องก็จะมีตู้เย็นนะ เราเลือกเอา อยู่ที่เราจะเลือกเอาว่าเราจะเอาตู้เย็นไหม ไม่เอาเนาะ ครีมบางอย่างเราต้องอยู่ในตู้เย็นไง ใช่ไหม ใช่ แต่ฉันไม่ค่อยรู้เรื่องพวกนี้นะคะ ไม่ค่อยใช้สกินแคร์เท่าไหร่ ก็จะประมาณนี้เนาะ คร่าวๆนะคะ สิ่งที่เด็กๆควรเตรียมเข้าไปเนาะ ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะสำหรับคลิปนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะสำหรับผู้ปกครองหรือว่าน้องๆนะคะ ที่จะเข้ามหาลัยปีหนึ่งเนาะ อาจจะไม่รู้ว่าควรเตรียมอะไรหรือไม่เตรียมอะไรบ้างเนาะ อันนี้ก็จะเป็นการแนะแนวแล้วก็เอาประสบการณ์ตัวเองเนี่ยมาบอกน้องๆด้วยเนาะว่าเอออันนี้ใช้ได้จริงนะ อันนี้อาจจะไม่ได้ใช้นะ ถ้าเกิดเราไม่ใช้
เช่นพวก ถ้าเราไม่ทำกับข้าวเนี่ยไม่ต้องซื้อไม่ต้องไม่ต้องซื้อเลยพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าถ้าเราจะไม่ทำตั้งแต่แรกนะคะที่เราคิดว่าเออไม่ทำหรอกหรือทำสองสามหรือทำ สองสาม ครั้งไม่เอานะคะบอกแม่ว่าแม่ไม่เอาหรอกอืมหนูคิดว่าหนูน่าจะซื้อกับข้าวกินเอาหนูอาจจะขี้เกียจอะไรเงี้ยเออก็พกไปแค่กาน้ำร้อนนะคะหรือว่ากระทะไฟฟ้าก็พอแค่นี้ก็พอนะเอาไว้กันตายเวลาเราหิวมาม่าอยากต้มมาม่ากินรอบดึกหรือว่าอยากกินแบบโอวัลตินมาม่ากาแฟอะไรอย่างเงี้ยนะคะแค่นี้เอยซีแนะนำเนาะแล้วก็จะเป็นโคมไฟนี่ขาดไม่ได้เลยนะไว้อ่านหนังสือบางทีใช่ไหมเราแบบถ้าเราอยู่กับเมทเนาะเมทแบบง่วงแต่เรายังอ่านหนังสืออยู่ถ้าเราจะเปิดไฟทั้งห้องเราก็เกรงใจเขาใช่ไหมเราต้องปิดไฟแล้วก็เปิดโคมไฟของเราดีกว่านะคะต่างคนต่างมีเนาะแล้วก็เราควรเตรียมของเราไปครบเลยเราไม่ต้องไปหวังพึ่งว่าเราจะพึ่งของใช้ของกับเมทนะไม่เอานะคะแบบนี้ไม่เอาเลยเราควรเตรียมของเราไปให้พร้อมนะคะถ้าเกิดเมทอยากยืมเราอย่างนี้เราก็เราจะดีแล้วก็ให้เขายืมไปเนาะอันนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะก็ของบางอย่างก็ใช้ด้วยกันได้นะเช่นเราตากผ้าอย่างเงี้ยเป็นคนซื้อไปแต่ว่าก็ใช้ร่วมกันกับเมทเลยเราก็บอกเมทว่าเออไม่ต้องซื้อใช้ด้วยกันนี่แหละนะคะมันก็โอเคก็ใช้ด้วยกันมาถึงสามปีเลยนะคะก็เออที่ตากผ้าก็ดีนะไม่หักไม่อะไรเลยเออก็ใช้มาสามปีก็ดีนะคะก็ประมาณนี้ถ้าเกิดใครชอบต้นไม้เนาะก็อาจจะมีสักต้นนึงก็พอไม่ต้องขนไปเยอะนะคะเพราะว่า เราอาจจะของอย่างอื่นมันเยอะห้องบางที่อาจจะเล็กนะคะแล้วถ้าเกิดใครอยากเลี้ยงน้องแมวหรือว่าอยากเลี้ยงน้องหมาน้องแมวอยากเลี้ยงสัตว์เลี้ยงมีเลี้ยงหมดนะมขอนแก่นแบบ มีเขาก็มีเลี้ยงงูเลี้ยงเอ่อ sugar glider เลี้ยงอืมเลี้ยงแมวนี่มันทั่วไปเนาะใช่เลี้ยงงูก็ทั่วไปไหม <laughs> วันนี้เลี้ยงนกอะไรก็มีนะมีคนแบบประกาศหานกขายอะไรอย่างงี้บ่อยมากนะคะประมาณนี้เลี้ยงกิ้งก่าเลี้ยงอะไรมีหมดเนาะอันนี้เป็นความชอบส่วนบุคคลเนาะก็ถ้าเกิดเราอยากเลี้ยงนี่เราควรหาหอที่เลี้ยงสัตว์ได้นะคะมันมีนะในแต่ละที่มันจะมีหอที่เขาอนุญาตให้เลี้ยงสัตว์ได้เนาะแล้วก็ถ้าเกิดหอไหนไม่ให้เลี้ยงนี่เราก็ไม่ควรฝืนกฎเพราะเดี๋ยวโดนไล่ออกในวันนั้นเลยนะมันมีนะแบบเพื่อนเพื่อนพี่ใช่ไหมแบบว่า แอบเลี้ยงอะไรเงี้ยแล้วเจ้าของหอรู้เขาก็บอกเออย้ายออกเลยนะอะไรเงี้ย <laughs> ในวันนั้นเลยนะใช่เดี๋ยวเราจะซวยนะคะก็ประมาณนี้ทำอะไรก็คิดให้รอบคอบนะคะเด็กๆใช่เพราะว่าเรามาเรียนเนี่ยเรามาเรียนเพื่ออะไรเรารู้จุดประสงค์ตัวเองเนาะอาจจะมีแบบเกเรอะไรอย่างเงี้ยเราต้องดึงตัวเองกลับมาให้ได้นะคะแบบฝากเตือนเด็กๆหลายคนเนาะห้ามหลงระเริงนะใช่แบบกลับมาเรียนอะไรเงี้ย เออพูดเยอะไปแล้วนะคะ กลับมานะคะ
คลิปนี้ถ้าเกิดใครชอบนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ ตรงนี้กดไลค์จิ้ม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 นะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ใครชอบก็กดกระดิ่งไว้เลยนะคะ ถ้าเกิดเด็กๆหรือใครนะคะอยากให้นุ่นทำคลิปอะไรรีวิวอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะ ถ้าเกิดสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ถามหรือว่า inbox ถามส่วนตัวได้นะคะ ได้เลยนะคะนุ่นพยายามตอบเด็กๆทุกคนนะคะ ที่ทักเข้ามาก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ทักมาถามเนาะยังสงสัยอะไรอยู่ก็ถามได้นะคะ โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะคะ บ๊ายบาย